อันแน่ทัวร์ครับ กินเที่ยวนอนออนไลน์ดูโลโก้อันแน่ออนทัวร์นะครับ พิมพ์ youtube.com/annatontours นะครับนี่ วันนี้ครับมาตลาดน้ำดอนหวายครับ เดี๋ยวจะพามาดูของกินที่ตลาดน้ำดอนหวายนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาบ่ายกว่าๆครับ คนน้อยนะ ปกติผมว่าคนเยอะนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยจริงๆ คนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ถ่ายคลิปไปดูให้ดูครับว่ามีอะไรกินบ้าง นี่ครับ ตลาดน้ำดอนหวาย โชว์ อยู่นี่ เดินพาดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นทางเข้าครับ มีของกินซ้ายขวา อยู่โอ้โหระวังรถเครื่องด้านหลังนะครับ พอดีผมไม่ได้มอง อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่ เซ้งเหนียวครับ ทางเข้าตลาดน้ำดอนหวายครับ โอ้โห มีขนม กะหรี่ปั๊บด้วยนะ <laughs> ไปเดินเตะขาลมครับ ไม่อยากจะบอกดังเลยเดี๋ยวเดินดูบรรยากาศดีกว่าด้านใน
หอยดองจะแวะกันได้เลยค่ะ
ลองดูสิลูก ลองได้ครับลองได้ครับ เค้กอร่อยครับลองได้ครับ ต้องวันทางนี้เลยครับ
ของกินเยอะครับ พูดไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไร
แต่สิไม่เดี๋ยวรอ2 โมงกว่า
ไทยไหมคะน้ำผึ้งมะนาวโซดามีนะคะ
บายหน่อย
โอ้ด้านในแจ๋วครับ เริ่มดีแล้วนะของกินคันนี้เห็นจะถนัดเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งกล้องให้ดูนิดนึง คนครับ อ่ะค่อยๆเดินนะครับผมถ่ายของกินให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้
ค่ะซื้อทานซื้อฝากได้ค่ะ เอามาเลยพี่
อันนี้จะเป็นของจริงนะ ที่คนเริ่มเยอะๆนะ ซ้ายขวามีหมดเลย
ไปน้องเล่าให้ฟังคร่าวๆไปหารถ
ด้านซ้ายก็มี Rice Brewery นะ อ่ะเลี้ยวขวาครับ มีอะไรบ้าง
ไม่ออกทางเราทางออกนี่นะ
โอเคครับ ของกินต่อครับ ตลาด ดอนหวายนี่จะมีแต่ของกิน ของใช้ไม่ค่อยมีนะหิวหิวมาที่นี่ครับ คิดออกแน่นอนครับว่าอยากกินอะไรเพราะของกินเยอะมาก ขิงดองสามรสไม่ใส่สี
ดูก่อนได้นะคะ
โอ้ร้านนี้คนเยอะ
ได้จ้า
หอมมากครับ
3 ชิ้น100เดียวพี่ซื้อทานซื้อฝากกลับบ้านได้ เจ้าแรกเจ้าอร่อยดอนหวายค่ะ
โอ้
ได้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 พี่ขนมปังมาหน่อยจ้า
ร้านนี้อะไรขอดูก่อนนะครับ ร้านนี้คนเยอะมากเลยเนี่ย อ่ะโอเค เดินต่อครับ
เอาไปคนละสีก็ได้ไปแบ่งไปอะไรกันใช้อ่ะสลับ เวลาจะโอนสลับ
อร่อยนะจ๊ะพี่ไม่มีแป้งร้านนี้เลยจ้ะสดมีย่างมีจ้ะพี่หยิบชิมดูก่อนได้จ้ะลองได้นะคะหยิบชิมได้นะจ๊ะ แวะเข้ามาหยิบมาชิมดูก่อนได้จ้ะลองได้ ชิมได้ไม่มีแป้งเลยจ้ะใหม่ๆเลยนะ อร่อยนะคะพี่ไม่มีแป้งเลยจ้ะหยิบชิมได้นะจ๊ะลองได้นะคะหยิบชิมได้จ้ะ
ย้ายตำแหน่งครับ คนเดินสวนทางเยอะเลย
มาใหม่ๆนะคะไข่เค็มไม่ยอมนะคะไม่เค็มจัดนะคะ
อ๋อทางนี้มีที่จอดรถเครื่องด้วย
ไข่เค็มจ้าเอาเล็กเอาใหญ่พี่
มันนะคะ
เอาใหญ่นะ ถ้าใหญ่10ใบ60ถ้าเล็ก12ใบค่ะ เอาหมกจ้า กันค่ะ10ใบ60เอาหมกรอบสุดท้ายเลยจ้า
ปลาต้มเค็มจ้า ช่วยยายซื้อหน่อยเถอะ ระวังหัวนะคะ
เดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้ายครับเพราะว่าทางซ้ายนี้จะเป็นทางบังคับ ไปทางของกินในตลาดดอนหวาย
ตอน60
ไป สวัสดีครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นทางลงแพครับสั่งอาหารไปนั่งแพได้แล้วก็ตรงนี้จะมีร้านขายเป็ดขึ้นชื่อ ร้านอาหารขึ้นชื่อนะนี่เป็นโซนร้านขายเป็ดพะโล้นายหนำนะครับเป็นร้านที่เป็นลงที่แพได้ครับผมถ่าย ให้ดูดีกว่าช้าๆเลยนะป้ายอยู่นี่ครับ เจ้าแรกของดอนหวายโอเค เดินต่อ นี่ นายหนำ เดินต่อครับผมเดินให้สุดตลาดเลยนะครับก็ ยังอยู่อีกยาวครับคิดอะไรไม่ออกก็ลองดูค่อยๆดู ปลาทูตัวใหญ่ครับ
จ้าปืนเชนเลยค่ะ
นี่นะครัวแต่น
ห่อหมกปลากายครับห่อละ40แวะทานได้ครับมีแบบห่อเป็นกระทงก็มีหรือว่าเป็นห่อใหญ่ก็มี นี่เป็นท่าลงแพนะก็จะลงที่ไหนก็ลองดูครับมีหลายท่ามากแล้วก็หลายแพมาก ผมกำลังตาลายกับอาหารครับ
ก่อนได้นะคะ ก่อนได้นะคะก่อนได้ค่ะ
ซ้ายมือเป็นเป็ดอีกแล้ว
ในห้องหัวใจ น้องให้พี่กลางเรือน รักสอดรักแสน รักเรือเยื่อใย
ก็เดินมาได้ไกลแล้วนะก็คนตรงนี้ชักเริ่มน้อยแล้วนะ ขนมเยอะมากกว่าอาหารนะถ้ามองดูแล้วโดยสายตาผมที่กวาดดูสองข้างทาง จะมีขนมเยอะมากๆก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดูแล้วกัน
ขอเชิญกันได้ทางด้านนี้ค่ะ สนใจในการท่องเที่ยวล่องเรือรับลมชมวิวเชิญกันได้เลยนะคะ มาจับจองสำรองที่นั่งกับศรีสวัสดิ์ย้อนยุคกันค่ะ โปรแกรมการล่องท่องท่าจีนของเรานะคะล่องท่องลำน้ำเพลินๆแบบสบายๆวัดดอนหวายท่าพูดวัดไร่ขิงแล้วก็วังปลานะคะ เราจะไปกลับกัน 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เส้นทางใกล้ๆวัดไร่ขิงวังปลาเพียงแค่ละ80 บาทล่องกันด้วยเรือขนาดใหญ่เลย มีโต๊ะมีเก้าอี้พร้อมมีห้องน้ำในตัวเรือค่ะ
มาโซนร้านที่เป็นของกินพวกปลาพวกน้ำพริกพวกหมูแดดเดียว โอเคนะ
นะครับเราคุย
คนเยอะครับต้องมาที่ไม่ค่อยมีคนหน่อย ก็ตรงนี้แกงครับแล้วก็พวกหมูเขาเรียกว่าหมูอะไรวะ ปลาทอดหมูทอด เป็ด ย่างเป็ด พะโล้ ปลาเค็มปลาทูปลาเค็มปลาตะเพียน นี่ไม่ถูก
ตะเพียนค่ะก้างนิ่มค่ะหัวหางก้างเก็บทานได้นะคะ
นี่ คนเยอะครับรอให้คนน้อยๆก่อนเดี๋ยวจะเดินเข้าไปนะครับ แป๊บนึง ทางนี้ดีกว่าครับไม่ค่อยมีคน จะเข้าไปดูหน่อยว่ามีอะไรพอดีคนออเยอะ
แก้วไหมคะสดค่ะ
หนักไปทางขนมนะเนี่ยแถวนี้ ถ้าเลี้ยวซ้ายคนจะเยอะครับเดี๋ยวตรงไปแล้วเลี้ยวข้างหน้าดีกว่านะจะไม่เท่าไหร่นะถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ได้นะคนเยอะหน่อย อ่ะผมเลี้ยวซ้ายดีกว่าไปคนเยอะๆดีละ หมูฝอยทองครับขนมหวานครับ ไม่เยอะละ เป็นมะม่วงหิมพานต์ ห่อหมกเป็ดนี่เยอะจริงนะที่นี่ มาดอนหวายนี่แนะนำให้มากินเป็ดนะ ก็ ร้านไหนอร่อยผมก็บอกไม่ถูกอะผมเคยกินในหนับไปแล้วก็อร่อยใช้ได้ครับตามต้นตำรับของเป็ดพะโล้เลย โอ้คนต่อยก็มาที่นี่ครับแหมรายการอาหารมาที่นี่เยอะนะเพราะที่นี่แหล่งของกินใกล้กรุงเทพครับนครปฐม ใกล้สุดตลาดแล้วครับก็เป็นคลิปวิดีโอสำหรับแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับที่ตามผมก็ลองดูได้ครับก็ ถ่ายคลิปให้ดูครับ เดินเร็วครับตรงนี้มีแต่ลอตเตอรี่ครับ พอดีไม่ชอบเสี่ยงโชคครับเพราะเสี่ยงแล้วไม่ค่อยถูกก็เลยไม่ได้เสี่ยง ข้างในนั้นจะเป็นตลาดสดละแล้วก็เป็นท่าเรือที่ว่าลงไปเที่ยวละ ร้อนละ เดี๋ยวในสุดตลาดครับด้านบนจะเป็นท่าเรือที่ขึ้นไปบน เรือแบบไปหาเรือนำเที่ยวดูเรือนำเที่ยวก็ขึ้นไปด้านซ้ายมือหรือไปนั่งพักก็ได้ครับเขาให้พักอยู่แล้วคือตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วแต่ผมพาขึ้นไปบนท่าเรือดีกว่านะก็ดูบรรยากาศบนท่าเรือดีกว่านะครับกับแน่ทัวร์ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก ผักพวกให้ดูก่อนก็แล้วกันพวกผักพวกกระเทียมพวกของครัวเครื่องเรือตรงนู้นก็จะสุดแล้วสุดเต็นท์แต่ว่าผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า นะครับได้ดูบรรยากาศ แพมากครับ อ่ะ คอยชัวร์หน่อย ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้แหละคือในข้างในจะดูทึบดูอันนี้ไปหน่อยนะแต่ถ้าเกิดมาข้างนอกแล้วเนี่ยมันจะโล่งๆเขาจะต่อแพ ให้นักอาหารเข้ามาทานอาหารได้ไหม แล้วตอนนี้ก็จะเป็นเรือนำเที่ยวที่ คนมาเที่ยวใช้บริการตรงนี้ก็จะมีปลามากมายครับเพราะตรงนี้เขาจะเลี้ยงปลาและเป็นเขตสงวนปลาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัด ดอนหวายนะ ถ้าเรือนี้ก็ให้นักท่องเที่ยวให้อาหารปลาถ่ายรูปนั่งพักผ่อนนะครับตรงนู้นจะมีก๋วยเตี๋ยวขอ
สนใจไปล่องเรือรับลมชมวิวเชิญเลยค่ะพี่แต่สอบถามจองบัตรจองตั๋วลงเรือกันได้เลยค่ะ
งชาวบ้านที่มาขายนี่แหละตั้งขายในเรือเป็นเรือไม่ใหญ่ครับก็พอได้นะ
เรือลำใหญ่ๆนั่ง สบายๆล่องเรือรับลมชมวิวเชิญเลยค่ะพี่แต่สอบถามจองบัตรจองตั๋วลงเรือกันได้เลยค่ะ
อันนี้ก็บริเวณด้านล่างของตลาดดอนหวายครับผมมาแน่ทัวร์กินเที่ยวออนไลน์ครับดูอันแน่ทัวร์มั้งครับ
เรือลำใหญ่ๆนั่งสบายๆล่องเรือรับลมชมวิวกันค่ะ
ยังไม่ได้ออกกล้องเลยขอออกกล้องหน่อยครับก็ใช้ GoPro 4 ถ่ายนะ ซื้อมาใหม่ลองของหน่อยครับก็เก็บเกี่ยวบรรยากาศในตลาดน้ำดอนหวายให้เพื่อนๆได้ดูครับแล้วก็เดี๋ยวคงใช้กล้องนี้ในการเดินทางบ่อยครับเพราะว่ามีตัวขาสั่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันถ่ายง่ายกว่านะเพราะเวลาเจอคนเยอะๆ มันจะไม่สั่นแล้วมันก็จะค่อนข้าง ไม่มึนหัวนะเวลาดูในคลิปวิดีโออะไรเงี้ยมันรู้สึกโอเคมัน smooth ดีนะครับก็อยากจะลองถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูครับแล้วก็ได้เก็บบรรยากาศ ไปเรื่อยๆพร้อมกับอันแน่ทัวร์ครับก็ติดตามได้ครับจะไปดูตรงนู้นหน่อยหนึ่งนะครับเดินเร็วก็ไม่สายนะ เดินไปเรื่อยๆครับ โอ้ปลาเยอะดีครับ นั่งพักได้ครับเดินมามึนๆเลยผม โอ้ย ให้อาหารปลาตรงนี้ได้ครับแล้วตรงนี้ก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟเย็นเมื่อกี้ไม่กินกาแฟแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้น่ากินนะเพราะว่าเป็นร้าน ทำเองแต่เมื่อกี้ไปกิน ส้มตำมาแล้ว นี่ครับเรือนำเที่ยวจะมีห้องน้ำในตัวนะ แนะนำว่าให้เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ครับนี่คนมารอเรือเราก็มานั่งรอเรือเหมือนเขาดีกว่านะ แล้วก็จะเป็นท่าเรือที่เมื่อกี้ที่ผมไม่ได้เดินเข้ามาถ้าเดินเข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ผมไม่เดินมานะผมจะเดินมาตรงนี้ แล้วก็มาดูบรรยากาศริมน้ำดีกว่าตรงนู้นก็จะมีท่า แพที่เป็นร้านอาหารเพียบเลย สินสมุทร นี่เราไปจอดท่าเรือครับเรือนำเที่ยวมาแล้วแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ลง เรือ นี่ให้อาหารปลาสวายเต็มเลย ขนมปังก็จะมีไม่เหลือได้ โอ้ยบรรยากาศดีลมเย็นครับวิถีชีวิตริมแม่น้ำท่าจีนที่ ตลาดน้ำดอนหวายกับอันแน่ทัวร์ที่ออนไลน์ครับ ดูไปเรื่อย ผมขอไปดูก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก่อนว่าเป็นยังไง เวลากินนั่งกินอย่างนี้เลย อ่ะเดี๋ยวขอนั่งกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็ดีนะ น่าสนใจ <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยครับข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับช่องของอันแน่ทัวร์ครับพิมพ์ youtube.com/annaontours ครับก็จะเข้ามาเจอช่องอันแน่ทัวร์หรือเข้าไปใน YouTube หรือเข้าไป Google ก็ได้พิมพ์คำว่าอันแน่ออนทัวร์นะครับออ่างไม่ก่อนนอนหนูแต่นอนหนูไม่แอกนะครับคำว่าอันแน่ก็ขึ้นแล้วครับอันแน่ออนทัวร์ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันกับอันแน่ทัวร์ครับผมปิดกล้องก่อนนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วใช้ได้เลย ดูภาพริมน้ำก่อนไปครับที่ตลาดท่าจีน